สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้พี่ยามก็จะมาเล่าถึงน้ำมันเครื่องสำหรับรถมอเตอร์ไซค์สายพาน วันนี้มาพูดถึง ยานพาหนะขวัญใจชาวสวนของเราดีกว่า รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือซาเล้งสมัยก่อนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่คนนิยมใช้ก็คือเวฟ100S เวฟ110เอามาพ่วงข้างโหใช้งานกันทนมากเลย แล้วเวลาใช้เวฟพ่วงข้างครับ หลักการในการทำรถพ่วงข้างนะอย่างแรกต้องไปเปลี่ยนสเตอร์หลังให้มันสเตอร์ใหญ่ขึ้น เนื่องจากรถพ่วงข้างเนี่ยมันต้องการพละกำลังในการออกตัวยิ่งกรณีที่เราวิ่งในนาวิ่งในไร่เนี่ยพื้นดินมันก็ขรุขระเงี้ยโหรถต้องใช้แรงเยอะมากเลย แต่ตอนหลังเนี่ยเนื่องจากรถสายพานได้รับความนิยมมากเลย ทั้งค่ายยามาฮ่าค่ายฮอนด้ามีรถสายพานทั้งคู่ ที่เด่นๆของยามาฮ่าก็เป็นฟีโน่เด่นๆของฮอนด้าก็เป็นคลิก คราวนี้ก็มีหลายๆคนแหละเอารถสายพานเนี่ยมาทำพ่วงข้าง พี่ยามก็เลยจะมาเล่าว่าเอ๊ะกรณีที่เรารถสายพานมาทำพ่วงข้างเนี่ยเราควรจะพิถีพิถันเรื่องของน้ำมันเครื่องยังไงบ้าง คราวนี้ มาดูก่อนว่ารถพ่วงข้างเนี่ย เวลาทำพ่วงข้าง ถ้ากรณีที่เป็นเวฟเราก็มีการทดสเตอร์ แต่ถ้าเป็นรถสายพานเนี่ยเราทดสเตอร์ไม่ได้นะ เนื่องจากสายพานเนี่ยข้างหลังคือชุดคลัตช์ข้างหน้าชุดชาม มันก็จะเป็นชุดที่ดัดแปลงเพิ่มขนาดไม่ได้ ยกเว้นเม็ดถ่วงน้ำหนักเม็ดศูนย์ที่ชามหน้า สามารถจะไล่เม็ด เพื่อให้รถนั้นมันรอบเร็วสูงขึ้นก็ได้ แต่ยังไงก็ตามจะไล่เม็ดหรือไม่ไล่เม็ดรถสายพานที่มาพ่วงข้างจะต้องใช้งานที่หนักกว่ารถสายพานธรรมดาแน่นอน ยิ่งเราเอาขึ้นเนินวิ่งเข้าในสวนทุเรียนนี่อันนี้ผมมีสวนทุเรียนให้ดูใกล้ๆด้วยนะครับ เอาไปวิ่งบุกในสวนทุเรียนเนี่ย เครื่องมันจะถูกใช้งานมากกว่าปกติเลย พอเครื่องถูกใช้งานมากกว่าปกติเนี่ย เราก็ต้องบำรุงรักษามันให้มากขึ้นกว่าเดิม อย่างแรกที่เราทำได้ก็คือใช้น้ำมันเครื่องดีๆ ตัวที่พี่ยามแนะนำก็จะเป็นเบอร์ 20W40 อย่างอันเนี้ยเป็นน้ำมันของคาร์ตอน เบอร์ SAE 20W40 เป็นน้ำมันเครื่องสำหรับรถออโตเมติก มีรูปรถสายพานให้ด้วย ส่วนอันนี้น้องใหม่เพิ่งเข้ามาตลาด Enduro 20W40 JASO MB สำหรับรถสายพานเหมือนกัน 2 ตัวนี้ สเปคต่างๆ ดูผิวเผิน คล้ายๆกันเลย แต่ว่า ตัวนี้เป็น API SG ตัวนี้สูงไปขั้นหนึ่ง API SL ราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ 60 บาท ตัวนี้น้องใหม่เพิ่งเข้ามาราคาแพงกว่า คราวนี้ขอพูดถึงไอ้ตัวที่ราคาแพงกว่าหน่อยนึง เนื่องจากตัวนี้นี่ พยายามสนใจว่าโอ้เทคโนโลยีเขาค่อนข้างจะทันสมัยดี ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นน้ำมันที่เป็นกึ่งสังเคราะห์ ทั้งคู่อ่ะตัวนี้ Enduro ก็เป็นกึ่งสังเคราะห์เหมือนกัน แต่ ถ้าไปดูในสเปคของน้ำมันเนี่ยเขาให้เบสน้ำมันเนี่ยนะครับเป็น3 พัดมาถึง 70% แล้วก็ตัวสารเติมแต่ง additive เนี่ยมาอีก 30% ตรงนี้ถือว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะมาก ปกติคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับเราทำงานอะไรบ้างอย่างแรกเลยหล่อลื่นเครื่องยนต์อันที่2คือเป็นช่วยลดความร้อนอันที่3ช่วยลดความสึกหรอของชิ้นส่วนข้างในเวลาเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยตั้งแต่กระบอกสูบชุด ไอดีไอเสียทั้งหมดเนี่ย ต้องมีน้ำมันเข้าไปหล่อลื่นทั้งหมดเลยครับเพราะนั้นเนี่ยยิ่งเราใส่น้ำมันที่ดีเท่าไหร่นะครับเครื่องเราก็ทำงานได้ดีแล้วก็ช่วยปกป้องเครื่องเราได้มากเท่านั้นอย่างน้ำมันที่พี่ยามแนะนำวันนี้เกรด 20W40 ทั้งคู่ครับ เราได้ฟิล์มที่หนากว่า ความหนืดสูงกว่าเพราะเบอร์ถึง 40 เครื่องเวลาทำงานมันร้อนๆเนี่ยน้ำมันก็จะทนความร้อนได้ดีกว่าคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วบางคนอาจจะบอกเฮ้ย Castrol Activ ก็โอเคนะบางคนอาจจะบอกอุ้ยอยากลองของใหม่ Enduro ตัวนี้เขาโฆษณาว่าของเขาเนี่ย มีค่าดัชนีความหนืดนะครับ อยู่ที่ 134 มีการปกป้องไม่ให้เกิดสนิมในเครื่องยนต์มีการกระจายคราบเขม่าซึ่งตรงเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้แต่ละคนแหละก็คือเทคโนโลยีของน้ำมันเครื่องเนี่ยบอกตรงๆครับว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ยามดูน้ำมันเครื่องเนี่ยเห็นแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมาแข่งขันกันพอสมควรทีเดียว อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งจากเปตามิน่านะครับเปตามิน่าเป็นบริษัทปิโตรเคมีปิโตรเลียมนะครับ ในอินโดนีเซียก็เพิ่งเอาผลิตภัณฑ์เข้ามาทำตลาดบ้านเรา อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เขากะจะมาทำตลาดพี่ยามก็ไปซื้อมาแล้วก็นึกในใจเฮ้ยเราเอามาใช้กับรถถ้ามันเป็นรถสายพานที่เอามาพ่วงข้างเนี่ย มันต้องเหมาะแน่ๆเลยเพราะว่า มันมีความหนืดมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า นอกจากเขาจะมีตัวน้ำมันเครื่องเนี่ย เขาก็เหมือนตัว Castrol เหมือนกันนะครับเขาก็มีเป็นชุดเลย มีตัว น้ำมันเฟืองท้ายมาด้วยอันนี้เป็นตัวเฟืองท้ายของ Enduro จริงๆถ้าเกิดเราซื้อมาอาจจะซื้อมาคู่เลยก็ได้เวลาเปลี่ยนได้เปลี่ยนพร้อมๆกัน คราวนี้เนี่ยเพื่อนที่เป็นชาวสวนหรือว่าทำงานทั่วๆไปเนี่ยปกติเราซื้อน้ำมันมาเนาะเราก็เปลี่ยนถ่ายเองอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ร้านอยากได้ยี่ห้ออะไรเราก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เลย อุปกรณ์ในการเปลี่ยนถ่ายหลักๆนะมีกรวยถ่ายน้ำมัน แล้วก็มีกอกแกกนะครับ ด้ามขันฟรีลูกบล็อก มีไว้สัก2เบอร์ครับ17กับ12เพราะว่าอย่างยามาฮ่าเนี่ยตัวน็อตถ่ายใช้เบอร์17ยกเว้นบางรุ่นนะครับใช้เบอร์12แล้วก็เวลาถ่ายเฟืองท้ายเราก็ใช้เบอร์12เหมือนกันตรงเฟืองท้ายถ้าเกิด จะให้ดีนะ เตรียมไอ้ตัวแหวนข้างไว้ตัวหนึ่งเพราะเฟืองท้ายเนี่ยบางทีนะตำแหน่งมันเนี่ยลูกบล็อกหนาๆหรือว่าตัวด้ามขันมันเข้าไม่ได้ ใช้ประแจแหวนนะครับออกง่ายๆเลยอย่าใช้ตัวปากตายนะครับปากตายนี่ยิ่งยี่ห้อที่ไม่ดีนะหัวน็อตรูดได้ง่ายๆเลยเพราะนั้นเนี่ยขอแนะนำว่าใช้ประแจแหวนที่มันคุณภาพเกรดดีๆหน่อยนึง อีกอันนึงครีมปากรวม เดี๋ยวมาดูหน่อยนึงว่าตำแหน่งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับเฟืองท้ายอยู่ตรงไหนบ้าง น้ำมันเครื่องยามาฮ่าไม่ยากเลยครับ ตัวน็อตถ่ายครับมันเป็นหัวจีบๆอยู่ข้างล่างนะครับเบอร์17เนี่ยเราก็ใช้ตัวลูกบล็อกเบอร์17ดำฟรี ลงไปขันเพื่อถ่ายน้ำมันออกถ่ายน้ำมันออกหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยปิดฝาถ่ายให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็มาเติมน้ำมันเข้านะครับก็เป็นช่อง ตรงตำแหน่งตรงนี้ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็นี่ครับ ตัว ครีมปากรวมตัวหนึ่งรับ ขันออก นะครับเดี๋ยวมาถึงการ ถ่ายตัว น้ำมันเฟืองท้ายนะครับน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยมีจุดที่ เราต้องดูอยู่2จุดนั่นเองจุดแรกก็คือจุดที่ ใช้ในการเติมน้ำมันเข้าจุดที่2อยู่ข้างล่างนี้อาจจะมองยากหน่อยนึงนะครับ เป็น นะครับ เป็นน็อตเบอร์14ตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่เห็นตำแหน่งมือผมเนี่ยนะครับเป็นเบอร์12ครับตรงเนี้ย นะครับเห็นตรงมือผมเนี่ยเป็นเบอร์12เป็น ช่องสำหรับถ่ายน้ำมันออกนะครับ ที่เราต้องใช้ก็คือใช้ตัว นี่ครับ ตัวแหวนข้างเข้าไป แล้วก็ จัดการนะครับ ขันออกเอาน้ำมันเครื่องออก เสร็จแล้วเราก็ ใส่ น็อต เหมือนเดิม นะครับส่วนตรงนี้ดูเติมน้ำมันเวลาจะเติมก็ นี่เลยครับ ครีมปากรวมนะครับ ง่ายมาก แล้วก็เติม คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ ใช้รถพ่วงข้าง มาปฏิบัติงานในชีวิตประจำวันไปเป็นงานสวนไปขายของในตลาด ไปส่งลูกไปโรงเรียน ใช้กันสารพัดมากเลยเดี๋ยวนี้ หัวใจของมันที่ผมอยากเน้นเลยคือน้ำมันเครื่องเนี่ยจำเป็นจริงๆครับอย่าไปใช้น้ำมันเครื่องราคา ไม่ถึง100อ่ะที่เป็นน้ำมันเครื่องเกรดเดียวอ่ะเราเพิ่มเงินสักนิดนึงอันเนี้ย ตัวกึ่งสังเคราะห์นะครับชอบตัวไหนใช้ตัวนั้นได้เลยผมมีตัวอย่างให้ดู2ตัวนี้นะครับคาร์ตอน 20W40 กับตัว Enduro ตัวใหม่เนี่ย 20W40 ชอบตัวไหนใช้ตัวนั้น ผมเชื่อว่าถ้าเราใช้น้ำมันดีๆเนี่ย มันทำให้ รถเราใช้งานได้นาน แล้วก็ทนกว่านะครับคลิปนี้ก็น่าจะคุยกันแค่นี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ